ถ้าเกิดในแง่ของความเชื่อก่อนนะคุณขา โดยส่วนใหญ่เวลาเราบริจาครองเท้าเนี่ยให้กับวัดวาอาราม ก็เปรียบเสมือนการที่เราก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดขโมยเนี่ยคุณขาอันนี้คือ
ค่ะ ก้าวหลังแล้วดิ
อุ้ยตายเลิศเลิศเป็นคำพูดที่ดีเป็นบาปที่แบบคุณขาชีวิตล่วงเลยนะดิฉันเคยเจอเหตุการณ์เนี่ยมาหลายคนมีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาสารภาพว่าเขาเนี่ยชีวิตติดวิบากกรรมเขาเชื่ออยู่เรื่องหนึ่ง
ใช่ไหม เออ ทำไมคะ
ตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาไปหยิบรองเท้าของคนอื่นแล้วนำไปขาย
ในอดีตไปขโมยไปหยิบหรือไปขโมยไปขโมยว่างั้นเถอะ
ในอดีตใช่ หยิบกับขโมยเหมือนกันแหละ คุณขา
แล้วชีวิตเขาร่วงเลยเหรอ
แล้วเขาบอกเนี่ยเขาไม่ดีขึ้นเลยเขาเล่าให้ฟังเราก็เลยว่าอันเนี้ยคือปัญหาดังนั้นใครคิดจะทำต้องระมัดระวังคุณขา
ใช่แล้วบางทีเจ้าของรองเท้าเนาะ
ใช
ฉันช่อบคู่นี้แต่มาขโมยสาบแช่งอีกคำสาบแช่งเป็นผลไหมจัน
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วเป็นผลสิคือต้องบอกที่คำสาปแช่งเนี่ยสำคัญนะคุณขามันจะติดเราไปตลอดชีวิตนั้นต้องระมัดระวังแต่สำหรับใครนะคะที่จะใส่รองเท้าแพงๆเนี่ยต้องพิจารณาดีๆเพราะสุดท้ายไม่คุ้มค่ะ
เหรอ ทางที่ดีนะคะพกถุงไปจะไหว้พระก็หิ้วไปด้วยเลย ไม่หายไม่หายแล้วก็อยู่ติดตัวด้วยได้ไหมอ่ะ
คุณขาหรือไม่ใส่สิไม่ใส่ดีมะ
ไม่ใส่เดินเท้าเปล่าหรอ
ก็ไว้ในรถไงแล้วก็เดินเข้าเลย
โอ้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 วันศุกร์วันศุกร์นะก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะเอามาเตือนภัยกันในขิงข่าว
ค่ะใช่ค่ะคุณขา